เจอแล้วครับ FC โอ้ย หาตั้งนาน เจออีกแล้ว FC นี่ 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 สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่า มื้อนี้ก็อยู่บนภูคือเก่าครับ คิดถึงเขาก็มาหาเขานะครับ มื้อนี้ ทัศนียภาพสุดยอด สวยงาม สวยหรู มื้อนี้ก็มาหาเห็ดครับ นี่เห็ดก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ เห็ดก็เป็นเห็ดเฒ่าๆ เนาะ เห็ดก็สิเป็นเห็ดข้าวแป้งเฒ่าๆ ครับ มื้อนี้ฝนมันตกดีนะครับ มื้อนี้ก็เพิ่งเดิน นี่ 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 บรรยากาศสิเป็นแบบใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันครับ ไป สุดยอดว่ะ สุดยอดของภูเลย เห็ดไข่บ่ออกเนาะ โอ้ นี่บ่ นี่เห็ดนะครับ อีซี เห็ดหน้าแดง โอ้ สองดอกก็คือ โอ้ กำลังออก โอ้ ดอกน้อยเว้ย ภูนี่ นี่ ได้แกงกี่ดอกมัน ไปเรื่อยๆ นี่เห็ด นี่ นี่ ฮะ เห็ด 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 เจอแล้ว นี่ โอ้ นี่ครับนี่ นี่คือเห็ดนะครับ โอ้ ตาขวำ เห็นเห็ดก็ตาขวำจ้อย นี่ นี่ดอกมัน คักบ่ แต่ว่า แม่นหรือเปล่า ฮะ ละโงกขาวครับ FC เอาไหมเฮ้ย
เก็บไปไหม เก็บไป เก็บไป เอาแต่ดอกมันน่ะ แต่เห็นมันอยาก
นี่ หนึ่งดอกงาม
ๆ ไข่มันไหลลงเบิดหรือบ่
พิษณุโลกขาว ว้าว
ดอกเดียวเลย
เหลือตาเขา
บ่แม่นเหลือตาเลย หาก็ออก มา เนย เห็ดหยังเนย
เห็ดไข่
พวงต้นไม้
เห็ดไข่
มา มาอีกกองนี่
เห็ดไข่
ฟาดผมดูไหม
อ๋อ เจอมา พ้อถ้ำแล้วครับ เอฟซี เอิ่ม ถ้ำหยังเนาะ ถ้ำขามบ่นี่ พี่ มันจะคักนั่น มาได้ไหม มากินข้าวพี่ อื้อหือ
กันไม่บ่ได้ให้มวยบ่
โอ้ ขี้สูดก็มี พี่ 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 พี่ก็ยังว่าแล้วยังมากินข้าวนะ เอ้ย ทางแม่นถ้ำ อื้อหือ คักขนาด โอ้ ถ้ำเพียงเฮ้ย สุดยอดบ่ที แล้วนี่ยังแม่นป่าเนาะ นี่ นั่ง โอ้โห นี่ เขามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแหละ แต่ว่าถ้ำที่เขาบอกบ่แม่นถ้ำนี้ หึ นั่นแหละ นั่นแหละ วิวนั่น
วิวหลักล้าน
แต่เอฟซีพักผ่อน กินข้าวไปได้เสียโง่
โอ้โต
ปิ้งหนึ่งบ่
ปิ้งหนึ่งนะพี่น้อง
ฮู้จักบ่อยากมาเที่ยวภูบัดนี้
ระเบียง ข้าว หมากกล้วย
น้ำ น้ำบ่ขาดไป น้ำหลายเนาะ นี่พูดเนาะ เห็ดบ่มี ยังไง
มันถ้ำมัน
ไม่ธรรมชาติ มันเกิดธรรมชาติ
มันมาค้ำคอไว้พอดีเลย
มันเหมาะเองว่ะ
อันนี้ลงมากันคือถ้ำ
ปานถ้ำเมืองลาว อีพอว่ะ
กระรอกกระแตคือหลายไว้เนาะ
กินได้แล้ว กินเดินต่อครับ
กระแตกระรอกหลายคือหลายแล้วกระแตเนาะ
บ่มีนะ อยู่พุ้นมีหมูป่าทางเทิงผม ไก่ป่าหมูป่าอยู่เทิง
มันคนดูบ่
หึ
มันแปลนโพดบ่
มันก็ซ้ำแปลนบ่แปลนก็ธรรมดาปกติ
มันก็มีกระตรงกระแต
น้ำอยู่หั่นทิ้ง เจออีกแล้วครับ เอฟซี นี่ งามบ่ โอ้โห เนยๆ สวยบ่
สวย
ครับ เอฟซี เห็ดแดงเขาว่า นี่ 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 เอาเนี่ยก็เห็ดไข่ดอกคน นี่ เออ อ่ะ ตัดตีน ตัดตีน ตัดตีนมันออก เอาใส่คอก ปูดอกปู ขาวๆ ปู เดี๋ยว นั่นละ นั่นละ ย่างเข้าไป ย่างเข้าไปแล้วมาเอานั่นเอามาทีดอกนึง
นี่นะ โอ้ย อย่างสูงบ่
ไหน
โอ้เตี้ยแค่เห็นไหมคุณปนหมู
นี่นี่นี่เคลียร์เคลียร์โอ้โอ้โอ้เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน สามดอก พี่เอ้ย ทิ้งแล้วครับ FC นี่นะจัดการ
เจอเห็ดเถาบ่
มันไม่ใช่เท่าหลายดอกนะ เออ เอามีดเอา เอา
ใช่มีดบ่ได้เอามา
นี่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 มีดเอา มีดเอาเด็ดเลยบอก เด็ดเลยครับเด็ดเลยเอาโอ้ เนย นี่ทางนี้ก็มี เออ นี่ดอกอ่อนจุ่มๆนี่จุ่มๆ จุ่มๆนะทางหน้า เออหาทางนั้นละ จุ่มๆครับ นี่ดอก ทางหลังพี่ก็มีได้เนยสองสามดอกพี่ นี่ เออดอกนั่นแหละเอานี่มีดนี่เอา
มาสายมันเห็ดเถาเลย
เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ ทางนี้ครับทางนี้ นะเห็นไหมดอกนุ่มๆจุ่มๆยังมีอยู่ให้เห็นนี่ สองดอกนี่ มีไหมยังหมกยังมีไหม นะ โอเคแล้วครับได้ ดอกหนึ่งเนาะ โอเคป่ะ
เค
ไปเดิน โอเคครับ นี่ดอกนี่ เอาแล้ว นี่ดอกอ่อนเลยพี่ ครับเถอะ นี่ อ่อนๆ นี่ครับนี่ โอ้ย งามแท้ๆมีโอ้ยมีบนน้ำมัน นี่ครับไอ้ที่ดอกนี่ ติดอะไรดอกใหญ่เลย เอาได้อยู่
เขา
เอาเนาะ โอเค มาแล้วครับ
ไม่ใช่ แม่มันเฮ็ด
เห็ดอะไร น่าจะกินได้อยู่นะ หาด
แม่นบ่
แม่นบ่
เฮ็ดน่ะแรงบ่ทิ้ง
ไหน ไหนจ๊ะ พูด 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 สองดอก เอ้ย
นี่
เอ้ย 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 มันยอดเลย พอแล้ว แจ็ค พอแล้วนี่ พ้อแล้ว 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 โอ้ย แต่การนี้ไปใส่พี่นี่ เฮ็ดโง่ไปใส่กูพี่
ทิ้ง ทิ้ง ปานไปดำนาเก็บหอยได้บัดนี้
โอ้ย น่ะ โอ้ย เอาเด้อ เอา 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 อีกดอกหนึ่งนะแม่ นี่ โอ้ พี่อ้ายเราหากินหมานเว้ย ได้การ เห็นอีกแล้ว โอ้โห ห้า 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 เดี๋ยว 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 เปิดออกสิ น่า น่า
เอามีดจี้มาหน่อยแม่
นั่นน่ะ
เอามีดจี้มาเอาเลย
เจอแล้วครับ เอฟซี โอ้ย หาตั้งนาน เณรน้อยก็เจอกันจนได้ เจอแล้ว เจอเณรน้อยแล้วสี่ดอก นี่วางเลยวาง โอ้ย โอ้ย
ความจะได้ก็ได้เฮ็ดนะ
เอาไว้เลยเฮ้ย ไม้ครับคุณเลย
ขอบลงพุ่นระเบิงเอา
เบิ่งเอามูลแอแยะ
ได้ถุงแล้วก็ล่างเขา
แกะปลากระป๋องเฮาน่ะ
เอามือป่นบ่
ชาดีมันได้
โอ้ บริษัทชาดีนี่บ่ได้กินนะเฮิงเลย
ไหน
ซิมรู้มันแซ่บบ่บริษัท
ว่าฮู้จักว่าทางเมือกับเมือเฮ้ย เอา
เฮ้ย ไปพุ่นเอา มันลงพุ่น
บ่แม่นเฮาว่าเฮาย่างว่าอย่างนี้
ขึ้นกงไม้อยู่เห็นน้องอันนี้
เฮาเห็นอยู่ เฮาเห็นอยู่ ตอนเฮาขึ้นมาซ้ำก็เอาพอดีซ้ำอันนี้นะ มาฮอดหม่องเขากอนี่นะ
เออ ลุงบ่ได้ลงที่บ่
ฮะ
ลงที่บ่
บ่รู้ เฮาว่ามานี่ซ้ำ
กูก็ว่าย่าง
มานี่แหละเฮ้ย มานี่
มานี่ก็คือนี่ใหญ่
บ่ บ่ ไปกลับไปพอดีเลย
เห็นตอบ่ซั่น คันเอามามีตอบ่หั่น มาคนละสั้น อันนี้มาสั้นลุ่ม สั้นลุ่ม คนเอามานี่สั้นสูงสุดเรื่องเมืองเนาะ
สูงแล้วนี่ สูงแล้ว
โอ้ ข้างหลังก็
แต่ว่าขึ้นไปนี่นะ สิขึ้นไปผู้ดี แต่ว่าวัดยังผู้ต่ำ
เจ้าเย็นกระป๋องของเขาได้บัด
เฮ้ย กระป๋อง กระป๋อง
ไหน อย่าคุยนะ เห็นดีบ่กล้ากิน
โอ้ ข่อยนะเอามาแล้ว
เอาดิบๆ มา
เอาสดๆ เอาแบบอนุรักษ์
ปลากระป๋อง
หมากพริกบ่มีบ่เฮ้ย
บ่มีเอาไว้ถือเนาะ
เบิดแล้วบ่ โอ้โต
แห้งทอดเดินมองลงบ่ได้นะนี่ แห้งเป๊ก หมู่แต่ป่า โอ้ย ได้จ้ะ เพื่อจะหาทางลงได้เลย จักเขาฮอดเจบ่
เข้าไปปะไปแล้ว เอา
ถืกฝนเฒ่าไว้แล้ว
เฒ่าอะ เอาได้ไหม ดอกอ่อนผัดอันนั้นกินเนาะ
มันเฒ่าคือกันนะ มันขึ้นจากดินบ่ได้
ฮะ อันนั้นแหละพี่เอ้ย อันนั้นแล้ว เออ แม่น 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 เออ นั่นแหละ ผู้ปลาตั้มเจาะนั่น เอา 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 บาดนี่ เนย พี่ดอกนี้เนย เอ้ย
ดอกเฒ่าๆ นี่บ่
เอา บ่เอา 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 เนย พี่เนย ดอกหนึ่งพี่ ขึ้นไปปุ๊บ เนย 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 ดอกเทิงๆ ใหญ่ไหม สองดอกนะ ผู้ ผู้ว่าง ผู้ ผู้ ผู้
โอ้ย มีแต่เห็ดเฒ่าพุ่นน่ะ
ในตีนมึงเด้ซะ นั่นเด้ซะ โอ้ย ถ้าอยาก ถ้าแม่นมาเมื่อวันก่อนเฮามาจับหลาบนี่กับเขาโมนิงนะ แม่นเฮาได้ดอกนี่เนาะเนย โอ้ เฮ็ดหยังเฮ้ย ไม่ได้ใครบอก เฮ้ย เจ โอ้ย เจ เบิ่งน้องมึงดู เบิ่งท้องมึงดู โอ้ เห็ดข่า
เห็ดอย่างอันนี้เขาเหยียบ
เอฟซีครับ มาเบิ่งถ้ำ
มันต่อจากคลิปนี้เลย
เอาไม่ได้บอก มันต่อหรือบ่เจ๊เนี่ย
ต่อเลย
โอ้ย เอา เก็บเข้าไป เข้าไป เอฟซีครับ มาดูถ้ำครับ มาดูถ้ำ
ถ้ำเป็นนาคาครับบอก
ถ้ำตรงนี้นะครับ ไม่รู้ถ้ำอะไรนะ ดูเนี่ย รูปแบบของถ้ำ มีการเจาะถ้ำว่าจะทำเป็นที่วิปัสสนานะครับ
น้ำตกก็ได้
เออ ในมือเป็นที่วางพระ เพิ่นจะเจาะไปพุ่น
ครับ ฮะ ครับ ต่ำ
เอามาที่นี่ก่อนสิ โอ้โห ยกไปพู้น โอเค วันนี้เอาไปเยอะ เอาไปเยอะ
ผู้ทำหน้าข้าม
โอ้ย
โอ้ มันเฒ่าแล้ว
ฮะ
มันเฒ่า
แล้วจักดอก
ดอกเดียว
อ๋อ พี่ ตา กูมีตา ตา ตา
เอา
อื้อหือ
เอามีดพร้อม
เพียงเจ๊ก เห็ดไข่บ่ อ๋อ โต พี่ กูว่าไข่เห็ดละโงกขาวแท้ๆ เนี่ย สงสัยไข่เห็ดละโงกขาวครับ เอฟซี เฮ้ย พิสูจน์ดูเอ้ย แม่นบ่ แม่นบ่ ลองเปิดเบิ่งดู
แม่น
ฮะ
แม่นบ่
แม่นบ่เนย
แม่นอยู่เลย
โอ้โห ขาว ขาว ขาว
แม่นบ่เนย เบิ่งดูเนย
จักละโงกยังไง
อ๋อ นั่นเห็ดพุงหนู เห็ดนั่น
เห็ดห่า เห็ด
เจออีกแล้วครับ เอฟซี นั่นดีนะ เห็ดเพียง เห็ดเผิ่ง เจออีกแล้ว เอฟซี นี่ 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 พิษณุโลกเหลือง สองไข่ก็เอา ผสมปนเปกันไปหมด นี่ เอาที่พอ โอ้ โอ้โห เดี๋ยว เสียหน่อย โอ้ย สามไข่ สี่ไข่ เห็ดละโงก อื้อหือ เอาได้ไหมนะ ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
เอาได้ไหม มึงมีมีดเอาได้ไหม
เอาสัตว์ไทยกูเนี่ย วางไว้ก่อนของมึงน่ะ ทำไมมันทิ้งบ่แสะเข้ามาเนี่ย เรียบร้อยอีกแล้ว ที่เห็ดละโงก น่าจะเป็น โอ้ เห็ดละโงกเหลืองไข่น้อยก็มีอีก สองไข่ ครับ โอ้ อีกไข่หนึ่ง โอ้ พี่ ไข่หนึ่ง พี่ พี่ ไข่หนึ่ง โอ้โห นี่ ให้มันปล่อยออก มื้ออื่นนะเว้ย เต็มที่ เบิดแล้ว เอา อุ้ย เออ ได้อีกแล้วไข่ โอเค โอ้โห เห็ดไข่นะ
เห็ดไข่บ่
ว่าซั่นแหละ ดมดูหอมบ่
มา มา มา
โอ้โห
เออ แม่น พี่น้อง
เออ
พี่น้องเอ้ย เซียนโง่สิมาเบิ่งถ้ำ พามาเบิ่งถ้ำครับพี่น้อง
ถ้ำอีกแล้ว
ครับผม ครับพี่น้อง
โอ้ ถ้ำมันนี่แฮงคักว่ะเจ๊ก อ๋อ เฮ็ดเพียงขาวสับลาบนี่
นี่ครับพี่น้อง มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ มอเตอร์ไซค์มาอยู่นะครับพี่น้อง
โอ้เนาะ มีหอนมอไซค์
พี่น้อง
โอ้โห ถ้ำเฮ้ย
ดูได้
ฮะ ถ้ำเค็งบ่เฮ้ย โต เอาได้บ่เอ้ย ใช่
ได้อยู่
อันดี ว้า เจอแล้วครับ เห็ดไข่สามดอก อันเนี้ย พอป่นเลย ว้าย งาม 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 ดอกที่สอง ดอกกุย จริง งามๆ เลยครับ แล้วก็ดอกที่สาม โอ้ย พอป่น แข็งๆ เลย โอ้ เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วเนาะ โอเคครับ กะมื้อนี้กะมาหาเห็ดครับ เอฟซี กะหมานคือเก่า บ่าวไทข่ามีแต่เห็ดละโงก
มาพี่ ขึ้นมาพี่
หมาน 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 เนาะครับเนาะ มามื้อนี้กะมากับเกษตรเพียงพอ สส เจก นะครับ เพิ่นอยากมาเบิ่งภู ผมกะวิถีชนเผ่าไทข่า และกะไทข่าพระราชสมบัติเนาะครับเนาะ บรรยากาศทางหลังของเฮาเนี่ยมันมีแต่ภู อันที่เหลียวเห็นนะครับ ที่เหลียวเห็น
มันคักนะ
ที่เหลียวเห็นเขาเรียกว่าหยังนะ ดงหลวงนะครับ นี่อำเภอดงหลวง ไปทางพุ้นก็สิเป็นบ้านบางนาว บ้านพังแดงไปพุ้นนะครับ เอฟซี กะมื้อนี้กะขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ผู้ใดอยากมาเบิ่งวิวบรรยากาศก็มาหน้าฝน เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ
โรงเรียนดงหลวง